บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 21 เดือนเมษายน ในหัวข้อเรื่อง สะอาดจากภายใน และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่ 23 ข้อ 23 ถึง 26 นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 23 ถึง 26 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสี คนหน้าซื่อใจคด โดยพวกเจ้าถวายท่าสางของสะระแหน่ลูกผักชี และยี่หร่า ส่วนข้อสำคัญแห่งธรรมบัญญัติคือความยุติธรรมความเมตตา ความเชื่อนั้น ได้ละเลยเสีย การถวายท่าสางพวกเจ้าก็ควรปฏิบัติ แต่ไม่ควรละเลยข้อสำคัญนั้นด้วย โอ้ คนนำทางตาบอด เจ้ากรองลูกน้ำออกแต่กลืนตัวอูฐเข้าไป คุณผู้ฟังครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 13 ถึง 29 ได้กล่าวถึง วิบัติ 7 ประการ ขณะที่พระเยซูเผชิญหน้ากับพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสี เรื่องความเชื่อในพิธีกรรมและความน่าซื่อใจคด วิบัติหมายถึง ความน่าสะพรึงกลัว หรือเลวร้ายอย่างมาก เป็นการลงโทษที่รุนแรง ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง กับการพรรณนาถึงผู้ได้รับพร ในคำเทศนาเรื่องผู้เป็นสุข จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 3 ถึง 12 ครูสอนธรรมบัญญัติหรือพวกธรรมาจารย์เป็นนักวิชาการในสมัยนั้นซึ่งได้รับการอบรมฝึกฝนอย่างเชี่ยวชาญในด้านธรรมบัญญัติจากพันธสัญญาเดิม พวกธรรมาจารย์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นพวกฟาริสี พวกฟาริสีคือผู้ที่แยกตัวออกโดยแต่งตั้งกันเองเป็นผู้ปกครอง และผู้บังคับใช้กฎหมายของโมเสส พวกเขาถือว่า คำที่บรรพบุรุษสอนต่อๆกันมา คือการตีความและกฎเกณฑ์ที่สืบทอดกันมาตามธรรมเนียม มีความน่าเชื่อถือมากกว่าพระคัมภีร์ ในการกล่าวโทษ6ครั้งจาก7ครั้งพระเยซูทรงเรียกพวกเขาว่าคนหน้าซื่อใจคด พวกเขาเป็นแต่ผู้สั่งสอน แต่เขาเองหาทำตามไม่ และการกระทำของเขาเป็นการอวดเท่านั้น ในทางกลับกัน พระคริสต์ทรงเป็นห่วงสิ่งที่อยู่ภายใน นั่นคือหัวใจของเรา พระองค์เท่านั้นที่สามารถชำระเราจากภายในสู่ภายนอกได้นะครับ ในวันซึ่งอากาศหนาวจัดของเดือนพฤศจิกายน คริสตจักรของเราหวังว่าจะจัดเตรียมกระเป๋าบรรจุสิ่งของ200ใบเพื่อให้กับคนที่ไร้บ้าน ในการเตรียมตัวเพื่อช่วยบรรจุสิ่งของเหล่านั้น ฉันได้คัดแยกสิ่งของที่ได้รับบริจาค อธิษฐานขอถุงมือหมวกถุงเท้าและผ้าห่มใหม่ๆโดยจะมีการแจกแซนด์วิช ให้กับผู้ที่ได้รับกระเป๋าของขวัญนี้ด้วย แล้วฉันก็สังเกตเห็นของชิ้นหนึ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจ นั่นคือผ้าเช็ดตัว ฉันมุ่งให้ความสำคัญกับสิ่งที่ช่วยให้ผู้คนอบอุ่นและก็มีอาหาร แต่มีคนระลึกได้ว่าต้องช่วยให้ผู้รับของเรา รู้สึกสะอาดด้วย พระคัมภีร์ได้พูดถึงความสะอาดอีกแบบหนึ่งคือความสะอาดของจิตใจและวิญญาณ พระเยซูทรงชี้ให้เห็นเรื่องนี้ขณะที่ทรงประณามความน่าซื่อใจคดของพวกธรรมาจารย์และฟาริสี พวกเขาถือรักษาข้อกำหนดที่เล็กน้อยที่สุด ในธรรมบัญญัติแต่ ข้อสำคัญแห่งธรรมบัญญัติคือความยุติธรรมความเมตตาความเชื่อนั้นได้ละเลยเสีย พระคริสต์ตรัสกับพวกเขาว่าเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอกส่วนภายในถ้วยชามนั้นเต็มด้วยโจรกรรมและการมัวเมากิเลส จงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อนเพื่อข้างนอกจะได้สะอาดด้วย การทำตัวเหมือนว่าเราไม่มีตำหนิในฝ่ายวิญญาณก็เป็นเพียงแค่การแสดง หากเราไม่แสวงหาการชำระให้สะอาดที่พบได้ในพระคริสต์ มีอะไรล้างบาปข้าได้ คือคำถามจากบทเพลงชีวิตคริสเตียนเก่าแก่บทหนึ่ง มีแต่พระโลหิตพระเยซู ผ้าเช็ดตัวผืนใหม่อาจเป็นของขวัญเพื่อชำระเราภายนอกได้ แต่พระเยซูทรงชำระเราจากภายใน ทรงล้างชำระแม้กระทั่งบาปที่ร้ายกาจที่สุดของเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณต้องการชำระล้างฝ่ายวิญญาณอย่างสะอาดหมดจดในจุดใดบ้าง และ คุณจะอธิษฐานขอให้พระคริสต์ทรงชำระคุณในวันนี้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจ ร่วมกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดชำระจิตวิญญาณภายในของข้าพระองค์ให้สะอาด ด้วยเถิด และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตสู่ภายนอกให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน กลับมาอีกครั้งกับงานมานาสัญจรณคริสตจักรนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์วันเสาร์ที่ 17 เดือนพฤษภาคมนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสนุกกับกิจกรรมพร้อมของที่ระลึกมากมายเวิร์กช็อปผ่านหนังสือเพื่อการเรียนรู้จากมานาประจำวันช่วงบ่ายท่านสามารถเลือกเข้าร่วมโครงการคนรักพระคำหรือโครงการ Level Up จากทีมมัสตาร์ดซีสและภายในงานท่านสามารถเยี่ยมชมบูธพันธกิจและทำความรู้จักกับทีมงานพันธกิจมานาประจำวันได้มากยิ่งขึ้นเราอยากพบคุณแล้วพบกันวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณคริสตจักรนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ลงทะเบียนเข้าร่วมงานและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook มานาประจำวันและ Line @thaiodb โทรศัพท์ 088 757 0169 088 757 0169 แล้วพบกันนะครับกับงานมานาสัญจรจังหวัดนครสวรรค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ ต้องการติดต่อมายัง สำนักงาน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org และผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้ กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
มีอะไร ล้างบาปข้าได้ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีอะไร ช่วยพ้นบาปได้ มีแต่พระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่ง ทำให้ ใจข้าลา ไม่มี อะไร เชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีสิ่งเดียวล้างบาปข้าได้ สิ่งนั้นคือโลหิตพระเยซู ขอพระองค์ทรงยกโทษให้ ยกโทษด้วยโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่ง ทำให้ใจข้าลา ไม่มีอะไร เชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีความหวังและสันติภาพ เนื่องจากพระโลหิตพระเยซู เป็นคนชอบธรรม ไม่มีบาป ก็เพราะพระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่ง ทำให้ใจข้าลา ไม่มีอะไร เชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู